เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีแถวละสิบนะคะ นับเพิ่มทีละสิบค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นับเพิ่มทีละหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ กับแปด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ เก้าสิบแปด เขียนเป็นตัวเลขไทย เก้าสิบแปด เขียนเป็นตัวหนังสือ เก้าสิบแปด